พระยายมราชพระยายมราชผู้เป็นใหญ่ในนรกมีหน้าที่รักษาความยุติธรรมให้สัตว์โลกทั้งหลายเป็นผู้พิจารณาบาปบุญของสัตว์ที่ตายไปด้วยวิธีต่างๆขึ้นอยู่กับความหนักเบาของบาปที่ทำไว้ยมมบาลหรือนายนิยระยะบาลคือผู้รักษายมโลก เป็นผู้ควบคุมดูแลสัตวนรกลงโทษสัตวนรกตามการรมที่ทำไว้ยมมาบาลเป็นเปรตกึ่งเทวดาคือบางคนกลางวันเป็นเทวดากลางคืนเป็นเปรตบางคนข้างขึ้นเป็นเปรตข้างแรมนเป็นเทวดาเพราะเคยทำบาปและบุญมาเท่ากันจึงต้องทุกข์ทรมานสลับไปมาจนกว่าจะสิ้นกรรม